เช็ดปากหน่อย โอ้โห ดีใจมากเลยนะครับนานๆทีจะได้มาร้องเพลงนะฮะปกติก็ดูเขาร้องเพลง นะครับ ดูใครเหรอฮะอยากให้เป็นใครล่ะครับ อยากให้พูดถึงใครล่ะครับ ฝั่งนี้นะฮะรู้เลยอะไรนะฮะ แล้วแต่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับวันนี้ก็ได้มาร้องถึง4เพลงเลยนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะฮะที่จ้างผมมาร้องเพลงนะครับผมขอบคุณมากนะฮะแล้วก็วันนี้ดีใจมากนะครับเป็นวันนี้ถือว่าเป็นวันคริสต์มาสหรือบังหรือยังคริสต์มาสอีฟนะฮะ ทีนี้ใครไปฉลองที่ไหนบ้างครับมีไหมฮะ บ้านอะไรนะ บ้านผมเหรอครับกาฬสินธุ์นะ <laughs> ไม่มีเหรอไม่มีใครไปไหนเลยเหรอครับ ไปใช่ไหมฮะไปไหนครับ ไปหาสุนัขที่บ้านผมเหรอครับ สุนัขที่บ้านผมชื่อชิโร่นะฮะถ้าใครตามอินสตาแกรมผมนะครับใครยังไม่ตามไปตามได้นะฮะ ตอนนี้ยอด follow ยังน้อยอยู่300กว่าคนนะฮะไปช่วย follow ให้หน่อยนะฮะก็ อะไรนะครับ อะไรนะฮะ เมื่อกี้ใครพูดดังๆเมื่อกี้ใครนะฮะว่าอะไรนะครับ เอิร์ธคนไหนชื่อเอิร์ธครับ เอิร์ธครับเอิร์ธครับไปไหนครับเอิร์ธ วันนี้ไม่ไปหากระชาเหรอครับ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้เขาบอกว่าชื่อเอิร์ธนะเล่นกันเองแล้วนะไม่สนแล้วนะ ฝั่งนี้มีไหมครับ ฝั่งนี้ฮะ ใครครับฝั่งนู้น ไม่มีไม่ไปนะมีไหมข้างหน้ามีไหมครับ ข้างหน้าฟังไทยไม่รู้เรื่องนะครับมาจากจีนใช่ไหมครับมาจากจีนใช่ไหมฮะไม่ใช่อีกนะฮะ ใช่ไหมครับ อะไรนะ你好你好มา ได้แค่นี้แหละนะครับ บอกเหมือนห่าวใช่ไหมฮะ อะไรนะครับ บอกไอ้หนี นะฮะ เอาละครับผมใครเก่งจีนช่วยผมด้วยนะฮะ อะไรคุยเลอร์อะไรเนี่ยนะฮะ บ้านผมเรียกควายนะฮะ คุยควายนะฮะโอ้ย ขอโทษนะครับ โทษทีนะติดสำเนียงมานะฮะ เมื่อกี้ใครถ่ายอย่าเพิ่งออกอากาศนะครับผมเดี๋ยวผมโดนเซ็นเซอร์ ก็ อะไรดีอะ เดี๋ยวจะคุยเยอะเลยเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่า ไม่ค่อยเก่งคุยไม่ค่อยเก่ง เป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งจริงๆนะครับสังเกตได้บทละครที่ได้รับคือแบบจะเป็นบทพูดน้อยตลอด นะฮะ อะไรนะครับฝั่งนี้อะไรนะฮะเมื่อกี้พูดใครพูดนะฮะ ใหม่อันใหม่อะไรนะอันใหม่ แก๊งแว่นนี่คือยังไงครับ วันนี้จะไปหาใครครับ ก็อตเซเว่นเหรอครับ เขากลับไปแล้วนะครับ อะไรนะฮะรู้แบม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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเพลงของเขาอะ อยู่นี่มีแต่เต่าเต่านะฮะ ต้องเอาเต่าเต่าไปก่อนนะครับผมมาเพลงต่อไป เดี๋ยวพูดไปเรื่อยนะเดี๋ยวคนข้างหน้าจะไม่เข้าใจนะครับผมข้างบนก็จะแบบคุยอะไรกันก็คือแบบผมกับคุยแฟนคลับจะคนละเรื่องกันนะฮะผมเขาถามมาเรื่องนึงผมตอบอีกเรื่องนึง นี่คือการสื่อสารระหว่างภาษาใจด้วยกันนะครับใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นรุ่นเฮฟวีเวทอยู่ฝั่งนี้ รุ่นไลเวทอยู่ฝั่งนี้รุ่น senior ยกหน้าแล้วนี่ ขอโทษนะ อะไรนะครับอันนี้ต่างประเทศ Chinese นะฮะ ครับผม 你好你好พูดได้แค่นี้จริง你好 กับหิวข้าวอ่ะหิวข้าวพูดอะไรนะ
ไหนบอกไม่พูดคุยไง ไหนบอกร้องเพลงอย่างเดียว
ว่าไอ้นี่แหละว่าไอ้นี่แหละ ว่าไอ้นี่ห่าวนะฮะเดี๋ยวขอไปเรียนแป๊บหนึ่ง นะครับได้ ต้องไปเรียนแล้ว มีใครเก่งภาษาจีนไหมฮะอะไรนะครับ ไม่ได้ติดสูตร อะไรนะครับ อย่าเลยเกรงใจงานนิดนึงนะฮะ ยังเหลือตั้ง2เพลงนะ โอเคไหมร้องเพลงกันดีกว่าฟังเพลงกันดีกว่าเนาะช่วยกันร้องด้วยเนาะนะ ไปร้องเพลงฟังเพลงดีกว่าครับผมครับ เดี๋ยวเพลงขึ้นมาเขาก็รู้เองว่าจะร้องเพลง